ใครจะไปเชื่ออาหารคลีนในขวด
กินแบบง่ายมีอยู่จริงแล้วตอนนี้
สะดวก ช่วง week ที่ผ่านมาเข้าโปรแกรมกับ
Newyear ได้
choize
เจ้าแรกในไทย
อาหารคลีนในขวด รูปแบบผงทั้งหมด 12 วัน
เราง่ายมากทุกคน
ไม่ต้องคิดอะไรเลย
เพราะทางแบรนด์ choize
เขามีนักโภชนาการคิดให้เราหมดแล้ว ว่าไหนจะกินอะไรปรึกษาผ่านทางแชทไลน์ได้ตลอดที่สำคัญคือนิวว่ามันสะดวกอะทุกคน
ปรึก เรา กินง่ายมาก
นิวเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทานมื้อเช้านะคะเลยเลือกทาน
นิว
choize ในมื้อเช้าของทุกวัน
ส่วนกลางวัน
เย็นนักโภชนาการเขาก็จะจัดมาให้หมดแล้วกินมาทั้งหมด
แอบ
12 วันนวัตกรรมอาหารคลีนในขวด
นวัต
1 ขวดเท่ากับมีทั้งสูตรที่เป็น
หนึ่งมื้อ
original และ plant-based 1ขวดให้พลังงานเฉลี่ย
ใน
250-280 แคลโปรตีนสูง
มี
24-25 กรัมไม่เติมน้ำตาล
ไม่
ไม่มีคอเลสเตอรอลชอบรสชาไทยโกโก้ช็อกโกแลตมากรสชาติคืออร่อยหอมหวานมัน
นิว รส
Oh my god ความรู้สึกมัน
มัน
fulfill มันดีมากเลย Newyear love เลยกินไปเรื่อยๆไม่เหมือนอาหารคลีนนะเพื่อนๆดีต่อใจตรงนี้กับทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเราไปก็มีออกกำลังกายบ้างค่ะ
ค่ะ อยาก มัน มัน พร้อม นิว Finally
น้ำหนักลดไป 1 กิโลอ่ะทุกคน
choize
คือเหมาะกับคนแบบนิวมาก
ทั้ง
สะดวกและอร่อยง่าย
กินง่าย
ได้สารอาหารครบหอมแบบไม่ต้องพยายามแกรมนี้ดีจริงสนใจพิมพ์คำว่า
โปรแกรม ใคร
choize ในอจได้เลยนะคะ